بسم الله الرحمن الرحيم.
สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากในการ ใช้ชีวิตของเรา แน่นอนว่า หลักการศาสนานั้น จะเป็นข้อบังคับ กับผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ และผู้ที่ เขาเสียชีวิตไปแล้ว ท่านอิหม่ามอิบนุรอญับได้บอกว่า สิ่งที่เป็นครึ่งหนึ่งของความรู้ นั่นหมายถึงว่า มีอยู่สองชนิดด้วยกัน ชนิดที่หนึ่งสิ่งที่เป็นข้อบังคับของศาสนากับคนที่มีชีวิตอยู่ ประเภทที่สอง สิ่งที่เป็นข้อบังคับของศาสนา กับคนที่ตายไปแล้ว ท่านพี่น้องครับสิ่งที่ผมอยากจะมาตักเตือน ตัวของผมและก็พี่น้องทั้งหลาย ซึ่งเป็นประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญอย่างมากกับผู้ตาย นั่นคือเรื่องมรดก เราจะเห็นได้ว่าในชีวิตประจำวันและก็ในชีวิตสังคมเรา ทุกวันนี้ ทุกคนมีปัญหาเรื่องมรดก พี่น้องทะเลาะกัน ขึ้นศาลกันฟ้องร้องกัน ต่างๆมากมาย นี่คือเป็นปัญหาที่เราทุกคนจะต้องทำความเข้าใจในหลักการของศาสนาอย่างถูกต้อง คนที่ตายไปก็ยังไม่ได้รับผลบุญ เขาทิ้งมรดกเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นลูก ทายาทต่างๆก็มีปัญหาในเรื่องมรดกเพราะว่าเอาอารมณ์ เอาหลักการที่ไม่ใช่ศาสนามาเป็นข้อบังคับในการแบ่งมรดกมันก็เลยทำให้เกิดปัญหา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวในกุรอานบอกว่าอาฟะฮุกมันญาฮิลียะยะบกูน จะเอาข้อตัดสินของญาฮิลียะห์ในสมัยก่อนเนี่ยมาเป็นข้อตัดสินกันนั้นหรือ หรือว่าสิ่งที่พวกเจ้าปรารถนาวะมันอัฮซะนุมินัลลอฮิฮุกมันลิกอมิยูกินูน และใครเล่าที่จะตัดสินดีไปกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา สำหรับบุคคลที่เชื่อมั่น ท่านพี่น้องครับ ในหลายโองการในสุเราะห์อัลกุรอานในสุเราะห์นิสา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บัญญัติเกี่ยวกับเรื่องมรดก อัลลอฮฺบอกว่าฟารีดะฮ์ ฟารีดะตัมมินัลลอฮ์มันเป็นบัญญัติมาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะซียะตัมมินัลลอฮ์ มันเป็นคำสั่งเสียที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฉะนั้น วันนี้ เราทุกคนจะต้องมีความเข้าใจพร้อมกันว่าการแบ่งทรัพย์สินมรดกนั้นเป็นบทบัญญัติของอัลอิสลามอย่างแท้จริง ใครก็แล้วแต่ ที่เอากฎหมายที่ไม่ใช่ของอัลลอฮ์ เอาสิ่งอื่น มาเปลี่ยนแปลงในการแบ่งมรดก พวกเขาเหล่านั้นกำลังฝ่าฝืนบัญญัติของอัลอิสลาม ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าอักซิมูอัลมาละบัยนะอะฮลิลฟะรออิดอะลากิตาบิลลาห์ฟะมาตะรกินฟะรออิดฟัลเอาลาลิรจุลินซักัร คำสั่งเสียของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้มีการจัดสรร มรดก ตามสิทธิ ตามที่ศาสนาได้กำหนดเอาไว้ นั่นหมายถึงว่า ให้พวกท่านทั้งหลายนั้นแบ่งไปตามอัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่อนุญาตให้มีการแบ่งตามกฎหมายบ้านเมือง ฉะนั้นวันนี้ใครก็แล้วแต่ที่ไม่เอาการแบ่งมรดกตามหลักการของศาสนาพี่น้องครับจะทำให้เกิดปัญหาวุ่นวายอย่างมากมาย เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสั่งให้พวกท่านทั้งหลายนั้นแบ่งมรดก ตามกีตาบุลลอฮ์ และสิ่งที่ถูกทิ้งเอาไว้นั่นหมายถึงว่าฟัลเอาละ รอจุลินซะกัต คนที่จะได้รับมรดก ซึ่งเป็นคนแรกคือทายาทที่เป็นผู้ชาย ฉะนั้น เมื่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สั่งเสียพี่น้องครับ มันก็เป็นคำถามว่าทำไมผู้ชายถึงได้มากกว่าผู้หญิงถึงครึ่งหนึ่ง อันนี้เป็นการโจมตีเป็นการให้ร้ายในสิ่งที่เป็นการบิดเบือนเพื่อต้องการที่จะโจมตีศาสนาอิสลาม บรรดาคนยิวบรรดาคนคริสเตียนพวกเขาเหล่านี้ต้องการที่จะโจมตีว่าทำไมสิทธิเสรีภาพต่างๆมากมายในหลักการของศาสนานั้นเป็นการริดรอนสิทธิของสตรีโดยเฉพาะเรื่องมรดก ผู้หญิงจะได้น้อยกว่าผู้ชาย ถ้ามีเงินอยู่ สามพัน ผู้ชายได้ สองพัน ผู้หญิงได้ หนึ่งพัน คนที่เขาต้องการที่จะใส่ร้ายในศาสนาอิสลามไหนล่ะอิสลามเป็นศาสนาที่ให้ความยุติธรรมให้ความเป็นธรรมแต่ทำไมเวลาแบ่งมรดกผู้หญิงต้องได้น้อยกว่าผู้ชาย พี่น้องครับเราต้องทำความเข้าใจว่า ในสมัยยุคญาฮิลียะห์ยุคก่อนนั้น บรรดาผู้หญิงจะหมดสิทธิ์รับมรดก แต่มามาในยุคปัจจุบัน จะมีผู้คนมากมายที่จะเรียกร้องบอกว่าผู้หญิงจะต้องได้เท่ากับผู้ชาย ในเมื่ออัลลอฮ์บอกว่าผู้ชายจะต้องได้มากกว่าผู้หญิง ผู้ชายได้สองผู้หญิงได้หนึ่ง นี่เป็นคำพูดที่ไม่ต่างอะไรกับคนในสมัยก่อน แค่เปลี่ยนเปลี่ยนสำนวนมา ว่าผู้หญิงจะต้องได้เท่ากับผู้ชายพี่น้องเรามาดูในหลักการของศาสนาพี่น้องครับ ในหลักการแบ่งมรดกเนี่ย มีอยู่สี่สภาพเท่านั้นที่ผู้หญิงจะได้น้อยกว่าผู้ชาย มีอยู่สี่สภาพเท่านั้นที่ผู้หญิงนั้นจะได้ครึ่งหนึ่งของผู้ชาย และอีกจำนวนมากมาย นะครับที่ผู้หญิงนั้นได้มากกว่าผู้ชายแต่ไม่มีการพูดถึง เรามักจะหยิบยกประเด็นที่มีปัญหา ผู้ผู้หญิงได้น้อยกว่าผู้ชายครึ่งหนึ่งแต่ยังมีสภาพอื่นๆอีกมากมายที่ผู้หญิงนั้นได้มากกว่าผู้ชายแต่พวกเขาเหล่านั้นไม่ยอมเอามาพูดไม่ยอมเอามาเปิดเผยในเรื่องของหลักการศาสนา ฉะนั้นแล้วนะครับแล้วก็มีอีกบางสภาพที่ผู้หญิงนั้นได้เท่ากับผู้ชาย อิสลามนั้นเป็นศาสนาที่มีคุณธรรม แต่ในบางเรื่องบางหลักการทำไมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กำหนดให้ผู้ชาย ได้มากกว่าผู้หญิงในเรื่องมรดก ผู้ชายต้องไปสู่ขอผู้หญิง ผู้ชายต้องดูแลครอบครัวต้องจ่ายนะฟะกอฮ์ ผู้หญิง ไม่ต้องจ่ายนะฟะกอฮ์ค่าเลี้ยงดู ผู้หญิงไม่ต้องไปสู่ขอใคร และภาระหน้าที่ จึงตกสำหรับผู้ที่เป็นผู้ชาย สิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้กำหนดให้ผู้ชายนั้นได้มากกว่าผู้หญิงเพราะว่าภาระหน้าที่เขามีมากกว่าผู้หญิง ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาครับ ฉะนั้นแล้ว นี่คือสิ่งที่เป็นปัญหาที่อยากจะนำมาบอกกับพี่น้องบอกว่า ในยุคปัจจุบัน มากมายที่ครอบครัวนั้นมีการแบ่งมรดกเท่ากันระหว่างผู้หญิงและผู้ชาย ให้เราแบ่งตามหลักการศาสนาก่อน เมื่อเราแบ่งเสร็จแล้วเราจะมอบมรดกนี้ให้กับพี่น้องคนไหนก็เป็นสิทธิ์ของเรา บางคนพี่น้องกับปัญหาการแบ่งมรดกนั้น เกิดขึ้นอย่างมากมายในสังคมของเรานะครับผมจะยกประเด็นปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้นในในสังคมของเรานะครับว่า หนึ่ง ปัญหาที่เกิดขึ้นหลังจากที่พ่อแม่เราเสียชีวิตไปแล้วคือไม่มีการแบ่งมรดกจัดการอย่าง ถูกต้องตามหลักการศาสนา บางคน จะเอาศาสนา แต่น้องอีกคนหนึ่งจะเอาหลักการที่ไม่ใช่ศาสนา มันก็เกิดปัญหาให้มีการทะเลาะกัน มีการล่าช้าในการแบ่งทรัพย์มรดก ปล่อยสิบปียี่สิบปี ไม่มีการจัดการในเรื่องมรดก หรือไม่ก็ คนที่เป็นเจ้าของมรดก มีสินทรัพย์อยู่ แต่ไม่ได้แจ้งให้บรรดาลูกๆทราบว่ามีสินทรัพย์อยู่เท่าไหร่มันก็เป็นปัญหานำไปสู่การขัดแย้งกันในหมู่พี่น้องด้วยกันคนที่เป็นทายาทด้วยกัน หรือ ทรัพย์มรดก ของพ่อ เอาไปลงทุนให้ลูกชายคนนี้ดู และปรากฏว่าลูกชายคนนี้ที่ร่วมลงทุนกับมรดกของพ่อแม่ไม่ได้เปิดเผย ทรัพย์มรดกที่มีอยู่ทั้งหมดให้กับพี่น้องคนอื่นได้รับรู้ ก็เป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้น ในการแบ่งมรดกหลังจากที่พ่อได้เสียไปแล้ว ฉะนั้นท่านพี่น้องครับนี่คือปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น เมื่อใดก็ตามที่เรา ไม่มีจิตใจที่อีหม่านต่ออัลเลาะห์อย่างแท้จริง พ่อฝากทรัพย์เราไว้ ฝากมรดกเอาไว้เราก็ปกปิดพี่น้อง เราไม่เปิดเผยมูลค่าที่พ่อได้ทิ้งเอาไว้ที่แม่ได้ทิ้งเอาไว้ มันก็เป็นปัญหาและสาเหตุต่างๆที่จะเกิดการทะเลาะวิวาทในการแบ่งมรดกตอนที่พ่อเราเสียไปแล้ว แทนที่ว่าพ่อของเราจะกลับไปหาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้รับผลบุญมากมาย แต่กลับต้องมาเจอปัญหา มากมายที่ บรรดาลูกๆนั้น ไม่ยอมกันในเรื่องของการแบ่งมรดก ไม่ยอมปฏิบัติตามหลักการศาสนา ปล่อยปละละเลยหรือบางคนไม่ได้เข้าใจศาสนาด้วยซ้ำฉะนั้นพี่น้องครับเราอย่าลืมว่านี่คือสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันว่า สิ่งที่เป็นมรดกนั้น เราสมควรอย่างยิ่งที่เราจะต้องปฏิบัติตามหลักการศาสนาอย่างถูกต้อง ถึงแม้ว่าลูกคนคนหนึ่งที่เขาเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยได้ดูแลพ่อแม่ เราอาจจะให้คนนี้น้อยเยอะกว่าอันเนื่องมาจากว่าเขาอยู่บ้านดูแลพ่อแม่ แต่ลูกอีกคนหนึ่งเขาไม่กลับมาเยี่ยมพ่อแม่เลย เมื่อใดก็ตามที่เป็นหลักการศาสนาท่านพี่น้องครับเราก็ต้องแบ่งไปตามหลักการศาสนาถึงแม้ว่าลูกคนนั้นจะเป็นลูกไม่ดีก็ตาม เราอย่าลืมว่าการทำพินัยกรรม นะครับที่เราเรียกว่าวะซียะห์เนี่ยพินัยกรรมกับมรดกนี่ต้องแยกกันพี่น้องครับ หลักศาสนากำหนดว่า ถ้าเราจะเขียนพินัยกรรม ให้กับ ผู้ที่มีทายาท พี่น้องจำให้ดีนะครับ หากว่าผู้ตาย ต้องการที่จะมอบทรัพย์ มรดกของเขาให้กับผู้ที่มีทายาท จะต้องให้ไม่เกินหนึ่งในสี่หรือหนึ่งในห้า ดีที่สุดคือหนึ่งในห้า ของทรัพย์มรดกที่มีอยู่ แต่ถ้าหากว่าผู้ตาย ต้องการที่จะทำพินัยกรรม ให้กับคนอื่นที่ไม่ใช่ทายาท นะครับคนอื่นที่ไม่ใช่ทายาท จะต้องทำพินัยกรรมในทรัพย์มรดกไม่เกินหนึ่งในสามของมรดก ไม่ใช่ว่ามอบทั้งหมดเลย อนุญาตให้ผู้ตายมอบมรดกได้ทั้งหมดถ้าหากว่าผู้ตายนั้นไม่มีทายาท แต่เมื่อใดก็ตามที่ ผู้ตายต้องการจะทำพินัยกรรม และต้องการที่จะมอบพินัยกรรมให้กับผู้ที่มีทายาทก็คือหลานของเขา จะต้องให้ไม่เกินหนึ่งในสี่หรือหนึ่งในห้า แต่ถ้าหากว่าเขาปรารถนาเห็นชอบคนนี้เป็นคนดี ซึ่งคนนั้นไม่ใช่ทายาท คนอื่นจากครอบครัวเนี่ย จะต้องให้ไม่เกินหนึ่งในสามของมรดก แต่คนที่มีมรดกอยู่แล้วหมายถึงว่าคนที่มีสิทธิ์ที่จะรับมรดก ไม่อนุญาตให้รับ การทำพินัยกรรมจากผู้ที่เป็นเจ้าของมรดก เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไม่อนุญาตให้มีการทำพินัยกรรมให้กับผู้ที่มี สิทธิ์รับมรดก นะครับเราจะต้องแยกระหว่างการทำพินัยกรรมกับการมอบมรดก นะครับ ท่านพี่น้องครับสิ่งเหล่านี้ก็เป็น สิ่งที่ต้องการที่จะให้ท่านพี่น้องได้รับทราบว่า เมื่อคนที่ตายไปแล้ว นะครับ แล้วคนที่อยู่เนี่ย ซึ่งเป็นผู้ที่จัดการมรดกเนี่ยจะต้องเร่งรีบ ที่จะจัดสรรปันส่วนในสิ่งที่เป็นสิทธิให้กับคนในครอบครัว เพราะมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับซอฮาบะห์ได้รายงานหะดีษจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า นะครับแต่อุกบะห์บิลฮาริส ได้ยืนละหมาดอยู่หลังท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดอัสรีที่มะดีนะห์ และพอนบีละหมาดสลามเสร็จท่านนบีก็รีบเดินออกไปที่บ้านของบรรดาภรรยาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ผู้คนก็ตกใจว่าทำไมนบีรีบเดินไปไหน นะครับ แปลกใจมากกับความเร่งรีบของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมละหมาดอัสรีเสร็จนบีก็เดินออกไปเลย และท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถูกถามถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าท่านนบีนั้น เร่งรีบละหมาดอัสรีและก็เดินออกไปเพราะอะไรนบีก็บอกว่าซะกัรตุชัยอันมินติบรินอินดะนาฟะกะริฮตุอัยยะฮบิซะนีฟะอะมัรตุบิกิสมะติฮีนบีบอกว่าเหตุการณ์ในวันนั้น ฉันนึกได้ว่ามันมี ทองคำอยู่ชิ้นหนึ่ง นะครับและฉันก็รังเกียจที่จะเก็บเอาไว้ ฉันก็รีบเร่งที่จะแบ่ง ทองคำนั้นให้กับคนอื่น หะดีษนี้เป็นการเปรียบเทียบให้เราได้เห็นว่ายิ่งทรัพย์มรดก ก็ยิ่งเป็นเรื่องสำคัญอย่างมากที่เราจะต้องจัดการให้เรียบร้อย นะครับเพราะวันดีคืนดีเราก็ไม่รู้ว่า คนเป็นน้องคนเป็นพี่ ต้องการที่จะทวงสิทธิ์ของเขา นะครับยิ่งเราปล่อยไว้นานเท่าไหร่ปัญหาก็ยิ่งเกิดขึ้น นะครับ วันที่พ่อวันที่พ่อเราเสียบางทีเราก็อาจจะไม่คิดอะไร นะครับชัยฏอนอาจจะไม่มาหลอกล่อ แต่พออยู่ไปหลายปี สามสี่ เดือนห้าเดือน บางทีอีหม่านของเขาเปลี่ยนพี่น้องครับ นี่ก็เป็นหนึ่งในคำสั่งของศาสนาที่เร่งรีบให้มีการ จัดการในเรื่องของมรดกและมันก็จะไม่เป็นปัญหา และสิ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้บรรดาพี่น้องครอบครัว ของเจ้าของมรดกคนที่เสียไปแล้วเนี่ยมีการทะเลาะกันในเรื่องการแบ่งทรัพย์มรดก ประการแรกเลยก็คือ หัวใจที่อ่อนแอในเรื่องของอีหม่าน นะครับ มีพี่น้องอยู่ห้าคนคนหนึ่งอยากจะปฏิบัติตามหลักการศาสนาแต่อีกคนหนึ่งไม่เอา อันเนื่องมาจากความอ่อนแอ ในหลักการของศาสนา นะครับเหมือนในสมัยของกลุ่มชนของนบีมูซา กอลูสะเมนาวะอาไซนา เราฟังแต่เราไม่เชื่อ เรารู้แต่เราไม่ปฏิบัติตาม นะครับต้องการที่จะเอาสิทธิของตัวเอง ด้วยกับอารมณ์ของเขา ไม่ยอมปฏิบัติตามในสิ่งที่เป็นบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประการที่สองสาเหตุที่นำไปสู่การทะเลาะวิวาทในเรื่องของการแบ่งมรดกคือ ญาติพี่น้องมีความละโมบ อยากได้ ในสิ่งที่ไม่ใช่สิทธิ์ของเขา พี่น้องครับ และก็ประการที่สาม การตามค่านิยมของตะวันตก ที่ก็หาว่าผู้หญิงต้องได้เท่ากับผู้ชายผู้หญิงต้องมีสิทธิเท่ากับผู้ชาย กับสภาพแวดล้อมที่เราอยู่ นี่ก็คือปัญหาที่ เกิดขึ้นในสังคมของเราหลายครอบครัว นะครับมีปัญหาเรื่องมรดกมีปัญหาเรื่องการแบ่งทรัพย์มรดก แต่สิ่งที่จะนำไปสู่การปรองดองและความรักหลังจากที่พ่อของเราเสียแม่ของเราเสียไปแล้ว เราจะต้องปฏิบัติตามหลักการศาสนาอย่างถูกต้องในการจัดสรรปันส่วนสิ่งที่เป็นมรดกของผู้ตาย ฉะนั้นท่านพี่น้องครับ เราอย่าลืมว่าการกินทรัพย์มรดกนั้น ถือว่าเป็นบาปใหญ่ โทษที่หนึ่งเลย คือเขาได้ละเมิดขอบเขตของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนที่เอาทรัพย์มรดกของคนอื่น โดยการไปอาธรรมไปปลอมหลักฐานอ้างสิทธิ์กฎหมายบ้านเมือง เหนือกว่ากฎหมายของอัลลอฮ์แสดงว่าเขาคนนั้นกำลังละเมิดบัญญัติของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์บอกว่าวะมัยยะซิลลาฮะวะรอซูละฮูวะยะตะอัดดะฮุดูดะฮูยุดคิลฮุนาระ คอลิดีนะฟีฮาวะละฮูอาซาบุนมุฮีน คนเหล่านี้คือคนที่ปฏิเสธอัลลอฮ์ ดื้อดึงต่ออัลลอฮ์และรอซูลและเขาละเมิดขอบเขตของอัลลอฮ์คนที่เขาละเมิดคนที่เขาดื้อดึงเหล่านั้น จะถูกนำสู่จะถูกนำไปสู่ กองไฟนรก อันต่ำต้อยในวันนั้น พี่น้องครับ แล้วอย่าลืมว่าการทะเลาะกันในเรื่องมรดกนำไปสู่การตัดญาติขาดมิตรกัน นี่คือเป็นสาเหตุแรกเลย เพราะว่าการอาธรรม กับคนในครอบครัวด้วยกันนั้นถือว่าเป็นการอาธรรมที่หนักที่สุด การตัดญาติขาดมิตรท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มามินซัมบินอัจดารุอัยยุอัจจิลลิซอฮิบิฮิอัลกูบฟิดดุนยา มะอามายัดดะคิรุละฮูฟิลอาคิเราะห์มินกอติอัรเราะฮิมวัลบัก ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าไม่มีบาปอันใด ที่อัลลอฮ์จะรีบเร่งลงโทษ ในดุนยาและอัลลอฮ์เมื่ออัลลอฮ์ลงโทษแล้ว อัลลอฮ์จะเก็บบาปอันนี้ไปลงโทษกับเขาในวันกิยามะฮ์อีก สองประเภทก็คือหนึ่งคนที่ตัดญาติขาดมิตรกับคนที่ อาธรรม เราอย่าคิดว่าเมื่อเราถูกลงโทษในดุนยานี้แล้ว เราจะไม่ถูกลงโทษในวันวันกิยามะฮ์บาปอื่นๆใช่ เราอาจจะไม่ถูกลงโทษแล้วในบาปอื่นแต่ว่าถ้าบาปสองประเภทนี้อัลลอฮ์จะเก็บบาปนั้นไปลงโทษกับเราในวันกิยามะฮ์อีกคือการตัดญาติขาดมิตร และการอาธรรม นะการอาธรรมในเรื่องของทรัพย์มรดกนำไปสู่การตัดญาติขาดมิตร และการกินทรัพย์มรดกการกินทรัพย์สินของคนอื่นนั้นจะเป็นบุคคลที่ล้มละลายในวันกิยามะฮ์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามบรรดาซอฮาบะห์บอกว่า อะตัดรูนะมัลมุฟลิส พวกเจ้ารู้หรือไม่ว่าคนที่ล้มละลายคือพวกไหน นะครับนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า คนที่ล้มละลายก็คือคนที่มาในวันกิยามะฮ์ มาละหมาดคนที่เขาเคยละหมาดเคยบวชเคยทำความดีเคยจ่ายซะกาต แต่เขาไปด่าทอไปใส่ร้าย วะอากะลามาละฮาตาไปกินทรัพย์ของคนอื่น นะครับ ต่อให้เราทำความดีมากน้อยแค่ไหนพี่น้องครับแต่ถ้าเราไปกินทรัพย์มรดกของพี่น้องซึ่งไม่ใช่สิทธิ์ของเรา เราก็จะเป็นคนหนึ่งที่จะล้มละลาย ในวันกิยามะฮ์ และแน่นอนว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเปิดโปงเขา จะประจานเขาในวันกิยามะฮ์ กับคนที่ กินทรัพย์มรดก กินทรัพย์สินของพี่น้องโดยมิชอบ หะดีษบทหนึ่งพี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่ามันซอละมะกีดะชิบรินมินัลอัรฎิตูวิกะฮูมินซะบอิอารอฎีน ใครที่อาธรรม กับพี่น้องของเขา ไปขโมยที่ดินเปลี่ยนเสาหลักแค่คืบเดียว อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเอาแผ่นดินทั้งเจ็ดชั้นเนี่ยแขวนที่คอของเขา นะครับ ทรัพย์มรดกที่เป็นที่ดิน ไปเปลี่ยนหลักเขต ไม่ว่าจะเป็นที่ดินมาจากทรัพย์มรดกหรือที่ดินของคนอื่นที่เราไปอาธรรมต่อเขา ในวันกิยามะฮ์อัลลอฮ์จะเอาแผ่นดินทั้งเจ็ดชั้น แขวนไว้ที่คอของเขา และพี่น้องครับ หะดีษบทหนึ่ง บันทึก ในหนังสือของอิหม่ามมุสลิม ตันอารวา บินติอุวัยสเป็นผู้หญิง รายงานว่านะครับหะดีษบทนี้เนี่ย ถูกรายงานซึ่งเป็นหะดีษที่ถูกบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม ผู้หญิงคนนี้ชื่ออารวาเนี่ย อ้างว่าท่านซะอีด บินเซด ขโมยที่ดิน นะครับ อ้างว่าท่านซะอีดบินเซด ขโมยที่ดินของนางไป นะครับว่าเอาส่วนหนึ่ง ซึ่งเป็นที่ดินที่นางเป็นเจ้าของไป แล้วเรื่องนี้ ถูกฟ้องไปยังกษัตริย์มารวานบิลฮักกัม และท่านซะอีดก็บอกว่า ฉันเนี่ยนะจะเป็นคนเอาที่ดินของของเธอไป นะครับถูกฟ้องว่าเป็นคนขโมย แต่ท่านซะอีด ก็บอกกับท่านมารวานบินฮะกัมบอกว่าฉันเนี่ยนะ เป็นคนขโมยไปหรือ หลังจากที่ฉันได้ยินคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้ว จากหะดีษที่ท่านนบีบอกว่ามันอัคซะชิบรันมินัลอัรฎิซุลมันตุวิกะฮูอิลาซาบิอาราดีน คือท่านซะอีดเนี่ย บอกกับกษัตริย์บอกว่าฉันเนี่ยนะเป็นคนขโมยที่ดินของนางไปหรือ ทั้งๆที่ว่าฉันเนี่ยก็ได้รับฟังหะดีษจากท่านนบีแล้วว่าใครที่ขโมยที่ดินแค่เพียงคืบเดียวอาธรรมกับคนอื่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะ เอาที่ดินทั้งเจ็ดชั้นในวันกิยามะฮ์นั้นมาแขวนไว้ที่คอ และพี่น้องครับ ท่านมารวานก็ไม่ได้ถามถึงหลักฐาน พอท่านซะอีดพูดแบบนี้แล้ว ท่านซะอีดก็บอกว่าอัลลอฮุมมะอินกานัตกาซิบะ ฟะอัมมีบะซาระฮา ขอดุอาต่ออัลลอฮ์เลยพี่น้องครับท่านซะอีดเนี่ย เป็นคนที่ถูกฟ้องว่าขโมยที่ดินของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่ออารวา บอกว่าโอ้อัลลอฮ์ หากว่านาง เป็นคนโกหก หมายถึงว่ามาฟ้องฉันเนี่ยและการฟ้องเนี่ยเป็นการโกหกใส่ร้ายฉันเนี่ย ก็ให้นางตาบอด มองไม่เห็น วักตุนฮาฟีอัรดิฮาและขอให้นางเสียชีวิตในพื้นที่ของนาง สุดท้ายพี่น้องครับ ฟะมามาตัดฮัตตาซะฮะบะบะซารุฮา นางก็เสียชีวิต ในสภาพที่นางตาบอด นะครับ ในขณะที่นางเดินอยู่ ในพื้นดินของนางและก็นางก็เสียชีวิตณที่ตรงนั้น เพราะว่านางเดินตกบ่อในสวนของนาง นี่คือบุคคลหนึ่งที่เขาอ้างสิทธิ์ ที่ไม่ใช่ของเขา และปรากฏว่าคนที่ถูกอธรรมนั้นเราอย่าลืมว่า ดุอาระหว่างเขากับอัลลอฮ์นั้น ไลซะละฮูฮิญาบไม่มีม่านกั้น วันนี้พี่น้องครับใครก็แล้วแต่ที่ไปเอาทรัพย์มรดกของพี่น้องของเราโดย โดยการอาธรรม ก็ไม่ต่างอะไรกับ เรื่องราวที่ผมเล่าให้ฟัง เมื่อดุอาของเขาถูกยกขึ้นเมื่อพี่น้องคนหนึ่งเรียกร้องสิทธิ์ของเขาต่อหน้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดุนะดุอานั้นจะถูกตอบรับนะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เราทุกคนนั้นจะต้องระมัดระวัง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคอมซุนไลซะละฮุนนะกัฟฟาระ ห้าประการ ที่จะไม่มีสิทธิ์ที่จะถูกลบล้างนะที่อัลลอฮ์ หนึ่งในนั้นก็คือ บุคคลคนหนึ่งที่เขาสาบานต่ออัลลอฮ์เพื่อที่จะกินทรัพย์ของคนอื่นโดยมิชอบ สาบาน เป็นการสาบานเท็จเพื่อต้องการที่จะเอาสิทธิ์ของคนอื่น มาเป็นผู้ครอบครอง สิ่งนี้จะไม่สามารถลบล้างณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เพราะว่ามันเป็น สิทธิของระหว่างมนุษย์ด้วยกันฉะนั้นท่านพี่น้องครับขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้ปฏิบัติตามหลักการศาสนาอย่างถูกต้อง เพื่อที่จะเรานั้นจะได้ไม่อธรรมกับพี่น้องของเราในเรื่องทรัพย์สินและมรดกที่พ่อแม่ของเราได้ทิ้งเอาไว้